สวัสดียามเย็นค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ ติดใจน้ำพริกปลาดุกค่ะ วันนี้ตำน้ำพริกปลาดุกอีกเนาะวันนี้มารีวิวค่ะ ไม่ได้ ทำคลิปนะคะ อันนี้เป็นน้ำพริกกะปิถ้วยเก่าค่ะ อันนี้เป็นผักกาดสร้อยผักเขียวกาดเขียวน้อยค่ะ กินกับน้ำพริกจะอร่อยมาก อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่กิมซุ่งค่ะ แตงกวาซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมานะคะ ผักที่สวนโตไม่ทันค่ะ มาจ้ากินข้าวกับป้าบัวจ้า นี่ กิน <coughs> อาหารยามเย็นกินข้าวเย็นข้าวแรง หน้าฝนเนาะต้องกินนี่กับผักสดๆหน่อไม้ต้มค่ะ อันนี้ไผ่กิมซุงเนาะ เนี่ยค่ะ ผักสดๆค่ะ น้ำพริกปลาดุกย่างแบบแห้งๆค่ะ ย่างสำเร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็มา คั่วพริกหอมกระเทียมมาตำค่ะ จ้าไม่พูดหลายยายห่างมากินข้าวด้วยกันนะคะ มาจ้ามาจ้า ตำน้ำพริกปลาดุกเมื่อวานนี้ก็เซฟเซฟวันนี้ก็เซฟเซฟคือเกาเด้อ ป้าบัวไม่ได้ใส่ปลาร้าไม่ได้ใส่อะไร เพราะปลาดุกเขามันหมักมาแล้วมันอร่อยเนาะหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้นางดินค่ะ แตงกวาชาวบ้านปลูกค่ะ แบบบ้านๆค่ะ ไผ่กิมซุงที่สวนป้าบัว อันนี้ก็เขียวน้อยค่ะผักกาดเขียวน้อยค่ะ มาจ้ามาจ้า กินข้าวด้วยกัน น้ำพริกกะปิถ้วยเก่าเซฟเซฟป้าบัวบล้างทิ้งเสียดาย ป้าเสียดาย <laughs> น้ำก็เราเก็บใส่ตู้ไว้เนาะแมงวันไม่ตอมอะไรไม่ตอมค่ะ มาจ้ามาจ้าป้าบัวก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะจ้าบ๊ายบายจ้า